บทที่ 11 นะครับชื่อบทก็คือเด็กดีนะครับ ในหัวข้ออธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับในบทนี้จะเป็นการอ่านคำที่มีรอหันนะครับ รอหันเรียกว่ารอหันนะครับ ธรรมชาติอ่านว่าธรรมชาติ พักพวกอ่านว่าพักพวก พรรษาอ่านว่าพรรษา อัศจรรย์อ่านว่าอัศจรรย์ คำที่มีเครื่องหมายต่างๆนะครับคำที่มีทันทคาตนะครับเครื่องหมายลักษณะนี้เรียกว่าทันทคาตวางไว้บนพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะครับ เช่นคำว่า สัปดาห์อ่านว่าสัปดาห์หรือสัปดาห์ ภาพยนตร์อ่านว่าภาพยนตร์ สตางค์อ่านว่าสตางค์ สัตว์อ่านว่าสัตว์ ซื่อสัตย์อ่านว่าซื่อสัตย์ คำที่มีไม้ยมกนะครับเครื่องหมายลักษณะเช่นนี้เรียกว่าไม้ยมก เช่น สวยๆอ่านว่าสวยสวย เด็กๆอ่านว่าเด็กๆอื่นๆอ่านว่าอื่นๆจู่ๆอ่านว่าจู่ๆเอิร์กเอิร์กอ่านว่าเอิร์กเอิร์ก แอ๊กแอ๊กอ่านว่าแอ๊กแอ๊ก ใกล้ใกล้อ่านว่าใกล้ใกล้ เพื่อนเพื่อนอ่านว่าเพื่อนเพื่อน จริงๆอ่านว่าจริงๆคำที่มีอัศเจรีนะครับเครื่องหมายที่มีลักษณะเช่นนี้เรียกว่าอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจนะครับ เช่น อุ๊ยไก่ตกใจ โอ้โหน้ำแข็งกด อื้อฮือหวานอร่อยดี โอ๊ะโอ๊ะใบโบกอย่าแย่ง โอ้โหเงินตั้งพันแน่ของใครนะ ดูนั่นดูนั่นกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้น ระวังพื้นลื่น คำที่มีอัญประกาศนะครับ เครื่องหมายลักษณะเช่นนี้เรียกว่าอัญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดนะครับเช่น ภูผาภูผาอยู่ไหน เสียงน้ำใสเรียกหานะครับมีอะไรหรือน้ำใสภูผาถาม จะหุงข้าวป่าให้กินพ่อของภูผาบอก ลุงวันชวนเด็กๆไปเที่ยวในเมืองกัน นั่นน่ะสิ เงินใครก็ไม่รู้พี่ส้มปล่อยพูด ดีค่ะดีค่ะน้องข้าวเม่าเห็นด้วย ต่อมานะครับให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคเด็กดีตั้งใจเรียนน้ำใสช่วยทำงานบ้านอย่างเต็มใจ เพื่อนๆช่วยกันรักษาของส่วนรวม พี่ส้มปล่อยนำของที่เก็บได้ให้ลุงกำนัน ถ้าเป็นเด็กดีเมื่อเติบโตขึ้นจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี โอเคครับ